ถ้าพูดถึงแนวทางของ OPPO Find Series ในปีหรือ สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ย แทนคงคิดว่ามันเป็นมือถือที่น่าใช้มาก แต่ว่าไม่น่าซื้อมาใช้เลย เพราะว่าห่วงเรื่องความคงทนหรือว่า long lasting ของมัน แต่ว่ามันไม่ใช่กับ OPPO Find X ทู Pro เลยครับ OPPO เนี่ยเป็นแบรนด์ผู้ผลิตมือถือที่ผลิตมือถือราคาแพงมาก่อนหน้านี้แล้วก็หายไปในช่วงหนึ่งเลย ก่อนที่จะกลับมาผลิตใหม่ใน Find Series ก่อนหน้านี้เนี่ยมือถือที่แพงมากของ OPPO และฮิตมากตัวหนึ่งเลยคือ Find เจ็ด และ Find เจ็ด เอ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย Find Series ก็หายไปจนกระทั่งมาเป็น Find X ซึ่งอย่างที่แทนบอกไปว่ามันเป็นมือถือที่รู้สึกว่ามันเป็นมือถือที่มันจะอนาคตไปหน่อย กลไกที่มันแบกรับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ชิ้นส่วนที่มันขยับและมันค่อนข้างใหญ่ทำให้มันดูสวยงาม ดูน่าใช้ ดูดีมาก แต่ว่าไม่ค่อยอยากจะเสียตังค์ซื้อมาใช้สักเท่าไหร่ บวกกับราคาที่ค่อนข้างแพงเลยทีเดียว แต่ว่ามันไม่ใช่กับเจ้า OPPO Find X ทู Pro ตัวนี้ ใช่ วิดีโอเนี่ยใช้ OPPO Find X ทู Pro อัดอยู่ ทำไมแทนถึงพูดแบบนั้น ว่า OPPO Find X ทู Pro มันไม่เหมือน OPPO Find X Gen แรกยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันในรีวิวนี้เลยแล้วกัน และนี่คือรีวิว OPPO Find X ทู Pro ห้า จี สิ่งแรกที่แทนอยากจะพูดถึงและชอบพูดถึงเกี่ยวกับมือถือทุกตัวที่แทนรีวิวเนี่ยคืออยากจะพูดถึงเรื่องดีไซน์ก่อนเป็นอย่างแรก OPPO Find X ทู Pro ห้า จี เนี่ยมันมี สอง สีเนาะคือสี Vegan Leather ที่เป็นหนังทำมาจากไมโครไฟเบอร์ตัวนั้นอะไม่ได้มา hand on แล้วก็ไม่ได้มารีวิว แต่ว่าตัวที่แทนได้มาเนี่ยคือ Ceramic Black ที่มันทำลายตรงฝาหลังเซรามิก ให้เป็นลายริ้วๆ พอขูดแล้วก็จะมีเสียงประมาณ นี้ นั่นแหละเอาเป็นว่ามันไม่ใช่ฝาหลังเซรามิกเรียบๆแล้วกัน เซรามิกเนี่ยมันมีข้อดีกว่ากระจกธรรมดายังไง คือเซรามิกเนี่ยมันเป็นวัสดุที่มีความแข็งใน Mohs scale ระดับ เจ็ดถึงแปด ในขณะที่กระจกเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก เนาะ เพราะฉะนั้นมันจะสามารถทนการขีดข่วนจากวัสดุอื่นๆได้ดีกว่ากระจก แต่ว่ายิ่งแข็งก็ยิ่งเปราะ เพราะฉะนั้นการที่เซรามิกมันแข็งกว่ากระจกเนี่ย มันจะทำให้เซรามิกเวลาเราทำตกหรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันจะแตกง่ายกว่าตัวกระจก อันนี้เป็นเรื่องที่คนที่ซื้อไปแล้วทำมือถือตกบ่อยอาจจะต้อง concern นิดนึง ต้องซื้อเคสมาใส่ดีๆ แล้วก็มันเป็น glass sandwich แน่นอนมันเป็น glass sandwich แต่มันเป็น glass ข้างหน้า เป็นโลหะตรงกลาง แล้วก็เป็นเซรามิกข้างหลัง ซึ่งโดยรวมแล้วอะความพรีเมียมของ Smartphone ตัวนี้เนี่ย มันไม่ได้หนีกับเจ้าตลาดอย่างของ Samsung หรือว่าของ Huawei เลย มันเป็นมือถือที่ได้ feel ความพรีเมียมมากๆ นั่นแหละคือดีไซน์ของ Find X ทู Pro ข้างหลังมีกล้องหลัง ถ้าทุกคนเห็นกล้องหลังจะมีอยู่ สาม ตัว เป็น Periscope ห้า เอ็กซ์ Zoom แปด ล้านพิกเซลตัวหนึ่ง เป็นเซ็นเซอร์ตัวหลัก ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดเก้า Custom Made กับ Sony ตัวหนึ่ง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก เป็นกล้อง Ultra Wide Made by Sony เช่นกัน ส่วน Design Language ของ OPPO Find X ทู Pro เนี่ยมันค่อนข้างต่างจาก Find X Gen แรกนิดนึง คือความแตกต่างมันอะไม่ได้นิดหรอก มันค่อนข้างเยอะเลยล่ะ Find X Gen แรกเนี่ยมันเน้นตัวกล้องที่เป็น Pop up Camera ที่มันใหญ่ๆนั่นอะมากๆเลย ในขณะที่ Find X ทู Pro Gen สองเนี่ยมันออกแบบตามวิถีเรือธงของชาวบ้านทั่วไปตามปี สองพันยี่สิบ ละ ในขณะที่ Find X ตัวแรกไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความคงทนเรื่องการกันน้ำเนี่ยมันก็จะตามเทรนด์คู่แข่งได้ทัน อย่างที่ OPPO Find X ทู Pro ตัวเนี้ยมันมีกล้องหลังแบบปกติละ และกล้องหน้ามันก็ฝังอยู่ใต้จอด้วย แล้วก็มันก็กันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด ตรงนี้คือจุดที่มันต่างกันมากๆ ระหว่างดีไซน์ของ Find X ทู Pro แล้วก็ Find X Gen แรก สำหรับดีไซน์เนี่ยการจับถือด้วยความที่เครื่องมันใช้จอ ยี่สิบต่อเก้า เนี่ยมันทำให้การจับถือมันอะง่ายกว่าพวก มือถือที่มันใหญ่พอๆกัน แล้วก็มันอ้วนกว่าได้แบบชัดเจนมากๆเลย มันเป็นมือถือตัวหนึ่งที่จอใหญ่และแทนยังรับได้อยู่กับการที่จะจับตัวนี้มาใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งแทนก็ใช้ประมาณ สอง อาทิตย์ละ ถือว่าเรื่องดีไซน์เนี่ยโอเคเลย แต่ว่าเรื่องหน้าตาความสวยงามเนี่ยอาจจะต้องตัดสินกันเอาเอง เพราะว่ามันเป็น preference ส่วนตัวเนาะ มันไม่ใช่เรื่องที่ใครจะมาตัดสินกันได้ เรื่องต่อไปที่อยากพูดถึงเนี่ยคือจอของ Find X ทู Pro คือ Find X ทู Pro เนี่ยก่อนที่ค่ายเพื่อนบ้านอย่าง OnePlus แปด Pro มันจะเปิดตัวมาเนี่ย มันเป็นจอที่ดีที่สุดใน DisplayMate ถ้าใครที่ดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วมาดูคลิปนี้ก็ขอโทษด้วยที่ข้อมูลมันผิดพลาดไปนิดนึง คือ OPPO เนี่ยส่ง Find X ทู Pro ไปทดสอบกับ DisplayMate แล้ว แล้วก็ได้ rank A บวกนั่นแหละ ได้ เจ เอ็น ซี ดี เรื่องความคลาดเคลื่อนของสีต่ำมากอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ แต่ว่า แปด Pro เนี่ยมันได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ซึ่งเอาจริงๆปะแทนคิดว่าถ้าค่ามันจะต่างกันแค่นั้นนะ น้อยคนมากที่จะสังเกตเห็นความแตกต่างในความเป็นจริงของการใช้งาน แล้วก็มันมาพร้อมกับจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วย และมัน สอง เค กว่าๆ เกือบจะเป็น สาม เค มันเป็น สอง เค ที่จอยาวนั่นแหละ OPPO เลยใช้คำว่า สาม เค เนี่ยเข้ามาบอกว่าจอตัวนี้เป็น สาม เค ได้ มันเป็น สอง เค กว่าๆนะ เอา เอาจริงๆแล้วอะแล้วก็มันเป็นมือถือที่ panel สวยที่สุดเลยตั้งแต่แทนเคยใช้มาในชีวิตทั้งชีวิตของแทนเลย ตัวเนี้ยสวยที่สุด เดี๋ยวรอตัวล้มแชมป์ก่อน ก็นั่นแหละ นั่นคือสิ่งที่ชอบสำหรับ display ของ OPPO Find X ทู Pro แต่เรื่องที่ไม่ชอบมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ชอบเหมือนกัน คือเรื่องที่ไม่ชอบสุดๆเลยอย่างแรกเนี่ย คือมันเป็นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ใช่ไหม แล้วเวลาเราใช้เนี่ย เวลาเราล็อก frame rate ไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ย เราก็อยากจะให้มันวิ่งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์จริงๆ แบบเรือธงค่ายอื่นที่มันทำได้นะ แล้วก็มันมันล็อก หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์กับ สอง เค ได้ก็จริง แต่ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มันไม่ได้ล็อก หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ตลอด เวลาเราใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ย แล้วเราเลื่อนผ่านคอนเทนต์จำพวกวิดีโอเนี่ย ตัวโทรศัพท์มันจะสับกลับไปให้เหลือ หกสิบ เฮิร์ตซ์โดยอัตโนมัติ ซึ่งตรงนั้นนะแทนคิดว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่องที่ OPPO อ่ะเขาก็มี Auto Select ให้แล้ว อย่างในคลิป Unbox ที่แทนได้พูดไปละ มันมี Auto Select มี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ มี หกสิบ เฮิร์ตซ์ การที่ผู้ใช้เลือก หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ย มันควรจะเป็นสิ่งที่ผู้ใช้ควรจะได้รับหรือเปล่าว่าเราจะใช้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ตลอดไปเลย ไม่ว่าคอนเทนต์จะรองรับหรือไม่รองรับจะถูก Optimize มาหรือเปล่า แต่ว่าจอมันควรจะวิ่งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ตลอดเวลา นั่นคือสิ่งที่แทนคิดว่า OPPO ควรจะทำให้มันเกิดขึ้นใน Find เอ็กซ์ ทู Series มันเป็นทั้ง Find เอ็กซ์ ทู และ Find เอ็กซ์ ทู Pro เลย ไม่ได้ผิดหวังนะ แต่ว่าแค่เสียใจนิดหน่อย ก็นั่นแหละมือถือแพงขนาดนี้ ถ้ารับ feedback ได้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับตัวจอก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็มือถือตัวท็อปเนี่ย เรื่อง performance อะมันแน่นอนอยู่ละ Snapdragon แปดหกห้า ตัวใหม่ปีนี้ รองรับ ห้าจี รองรับ Wi-Fi หก RAM สิบสอง กิกะไบต์ Storage ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ แบบ ยู เอฟ เอส สามจุดศูนย์ และค่าขนาดนั้นยังเร็วไม่พอนะ ชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ SuperVOOC ชาร์จโคตรเร็ว ชาร์จเร็วมากๆ เร็วจนไม่รู้ว่าจะเร็วไปไหนแล้วพี่เขา เร็วแบบเร็วสุดๆเลย ติดใจมาก ชอบใจมาก ชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ ถ้าใครได้ลองแล้วคงคิดว่าการชาร์จ สิบห้า สิบแปด วัตต์เนี่ย แบบมือถือเรือธงค่ายอื่นเนี่ย มันอาจจะช้าไปเลยก็ได้กับชาร์จ หกสิบห้า วัตต์ของ OPPO Find เอ็กซ์ ทู Pro เครื่องนี้ และที่สำคัญ OPPO Find เอ็กซ์ ทู Pro แถมที่ชาร์จ หกสิบห้า วัตต์มาให้ในกล่องเลย ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มที่ไหนอีก อ๋อ แต่มันก็มีข้อเสียนะ คือมันไม่มี wireless charge แค่นั้นเอง พอพูดถึงเรื่องการชาร์จแล้วเนี่ย แบตเตอรี่ก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะพูดถึงเนาะ คือถึงแม้ว่ามันจะชาร์จเร็วมาก แต่ว่าแบตเตอรี่มันเนี่ย มันอยู่ได้แบบ ถ้าหนักๆหน่อยอะไม่ถึงวัน แทนใช้มามีวันหนึ่งอยู่ไม่ถึง ต้องชาร์จระหว่างวัน แต่ว่าการที่มันให้ที่ชาร์จที่มันชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์มาเนี่ย แล้วมันก็สามารถใช้ชาร์จกับ VOOC ตัวต่ำกว่าได้ สามารถใช้ชาร์จกับเพื่อนร่วมค่ายเพื่อนร่วมโลกอย่าง OnePlus ที่มันใช้ Warp สามสิบ หรือว่า Dash Charge อ่ะก็ได้ ซึ่งมันก็เป็นข้อดีที่มากลบข้อเสียเรื่องแบตเตอรี่ของมันได้ เอส โอ ที ที่แทนใช้มันเนี่ย มันเฉลี่ยประมาณ ห้า ชั่วโมง ห้า ชั่วโมงนี่ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ใช้เยอะมากเท่าไหร่ ห้า ชั่วโมงมันก็พอใช้เนาะ แต่ว่า ห้า ชั่วโมงเนี่ยอย่าลืมนะว่ามันเป็นอ่า Screen on time ที่แทนอยู่บ้าน เพราะว่าช่วงนี้มันถูกกักตัวอยู่ในบ้านเนาะ มันเป็น Screen on time ที่แทนอยู่ในบ้าน ไม่ได้ใช้ สี่จี ใช้แต่ Wi-Fi ก็นั่นแหละ ลองพิจารณาเองแล้วกัน แต่ส่วนตัวแทนว่าเรื่องแบตเตอรี่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าถือว่าดีกว่า มือถือที่แทนเคยใช้มาอย่าง OnePlus เจ็ด Pro Connectivity ของ OPPO Find X ทู Pro เนี่ย แน่นอน สาม ซี เอ บน เอ ไอ เอส True น่าจะมี สาม ซี เอ นะ ถ้าฟังมาไม่ผิด ส่วน ดี แท็ก เนี่ย <laughs> ไม่แน่ใจไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็รองรับ Wi-Fi หก ซึ่ง OPPO Find X ทู Pro เนี่ย มันรองรับ Wi-Fi เอ ซี สูงสุดคือ สอง เอ็กซ์ สอง เอ็ม ยู เอ็ม ไอ เอ็ม โอ เนาะ ก็คือ Link Speed สูงสุดใน เอ ซี อ่ะ มันคือ แปดหกหก Megabit per second ซึ่งความจริงแล้วถ้าใช้ เอ ซี Test นะ แทนได้ความเร็วประมาณ OnePlus เจ็ด ที ก็คือ หกร้อยเจ็ดสิบถึงหกร้อยเก้าสิบ บนแพ็กเกจ หนึ่งพันทับห้าร้อย ของ สาม บี บี ที่ใช้ Access Point เป็นตัว ที พี Link Archer เอ เอ็กซ์ สิบ กับ Huawei เอช จี แปดสองสี่ห้า ดับเบิลยู ห้า อย่างที่เคยพูดไปในคลิปรีวิว OnePlus เจ็ด ที ซึ่งมันก็เป็นความเร็วที่แทนบอกไปแล้วว่ามันสูงที่สุดเท่าที่ Smartphone เครื่องนี้จะทำได้แล้วล่ะ บน Wi-Fi ห้า เอ ซี ส่วน Wi-Fi หก เอ เอ็กซ์ เนี่ย มัน test ได้เร็วกว่า Wi-Fi ห้า เอ ซี แบบพอสมควรเลยบนความถี่ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ก็คือประมาณ เจ็ดร้อย กว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบ นั่นแหละคือ Wi-Fi หก ของ OPPO Find X ทู Pro ซึ่งไวมาก มันไวมากจริงๆ แต่ว่าพอใช้งานจริงแล้วมันก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่หรอก แต่ Wi-Fi หก กับ Wi-Fi ห้า เนี่ยมันมีมากกว่าเรื่องความเร็วเนาะ ซึ่งแทนแนะนำให้ไปหาดูใน YouTube ว่ามันต่างกันด้านไหนบ้าง เพราะว่าถ้าพูดในคลิปนี้คงจะยาวมากๆเลย ก็เอาเป็นว่ารบกวนด้วยแล้วกันนะครับผม นั่นแหละ Connectivity แทนว่า Find X ทู Pro เป็นตัวหนึ่งที่ครบมาก แต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งที่มันยังขาดอยู่คือเจ้า OPPO Find X ทู Pro ห้า จี เครื่องนี้เนี่ย ในวันที่แทนถ่ายคลิปนี้อยู่เนี่ย มันยังใช้ ห้า จี ไม่ได้ เป็นเรื่องเดียวเลยที่คนซื้ออยากจะใช้ ห้า จี เนี่ย อาจจะต้องเบรกไว้ก่อน เพราะว่าในวันนี้เนี่ย ณ วินาทีนี้มันยังใช้ ห้า จี ไม่ได้ ซึ่งในอนาคตอ่ะมันจะใช้ได้แน่นอน OPPO Thailand การันตีแล้ว แต่ว่าต้องรอเฟิร์มแวร์อัปเดตมาก่อน แล้วก็น่าจะใช้ ห้า จี ได้ทุกค่ายนะ จากแบรนด์ที่มันรองรับในโมเด็ม เอ็กซ์ ห้าสิบห้า ของ Qualcomm ที่ใส่มาในตัวนี้ อย่างต่อไปที่แทนเชื่อว่าคนให้ความสำคัญเยอะมากกับการเลือกซื้อมือถือในสมัยนี้ คือกล้อง กล้องของ OPPO Find X ทู Pro เนี่ย มันบัมมาค่อนข้างใหญ่ด้วย แล้วก็อย่างที่แทนบอกไปว่ามันมี Periscope แปด ล้าน ห้า เอ็กซ์ มีเลนส์ธรรมดา Standard Lens เป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดเก้า สี่สิบแปด ล้าน เป็น Quad Binning Bayer เวลาถ่ายอะความละเอียดก็จะเหลือ สิบสอง ล้านพิกเซล ถ้าเราไม่ไปเปิดเต็ม แล้วก็ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก ที่เป็นเซนเซอร์แบบเดียวกันคือ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล คือ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก เนี่ย ในตัว OPPO Find X ทู Pro มันคือเซนเซอร์หลักในมือถือจีนหลายๆรุ่นของปีที่แล้ว แต่ปีนี้เอามาอยู่ในเลนส์ Ultra Wide เนี่ย มันทำให้คุณภาพของเลนส์ Ultra Wide ของ OPPO Find X ทู Pro เนี่ย มันสุดยอดขึ้นมากๆ ไม่ได้อวยแล้วก็ไม่ได้เวอร์ แต่ว่ามันสุดยอดขึ้นจริงๆ ถ้าใครใช้กล้องของมือถือ Generation ที่แล้วในปี สองพันสิบเก้า ที่มีเลนส์ Ultra Wide เนี่ย คนละเรื่องกับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก Ultra Wide ที่อยู่ใน OPPO Find X ทู Pro เลย ทิ้งขาด ทิ้งห่าง ชนะเลิศ กล้องหลักเนี่ยยังมีปัญหาที่หลายๆ คนกังวลอยู่ก็คือ Camera Fringing เวลาถ่ายวัตถุที่มันใกล้ๆ หรือว่ามันเล็กๆ แล้วเนี่ย ขอบๆอ่ะมันจะแบบเบลอไปหมดเลย แล้วมันจะทำให้การถ่ายของใกล้ๆ ที่ระนาบเดียวกันเนี่ย มันไม่ชัด ซึ่งนั่นแทนคิดว่าอย่างที่แทนได้พูดไปในคลิป Unbox ของ Find X ทู Pro คือมันเป็นปัญหาที่ตัวฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์มันแก้ไม่ได้แน่นอน และถ้าจะรอให้แก้ก็คงต้องเป็นมือถือเจเนอเรชันหน้าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยทีเดียว นั่นแหละ กล้องหลัก สีสัน โอเค Contrast โอเค ไฟล์ RAW Dynamic Range โอเค Texture โอเค เป็นกล้องระดับ top tier Smartphone ที่คนซื้อ Smartphone ราคานี้จะหวังจากมือถือพวกนี้แหละ มันมี performance ของ flagship จริงๆ กล้อง Periscope ถ่าย RAW ได้ด้วย แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นบั๊กหรือว่าเป็นสิ่งที่ OPPO ตั้งใจนะ มันติด tint แดงแบบสุดๆเลย มันยังไม่รู้ว่าเราจะแก้ไขในส่วนนั้นยังไงดี แต่ว่าคุณภาพภาพถ่ายในโหมด auto โดยรวมเนี่ย ถือว่าก็โอเคก็รับได้ Periscope มันก็มาตรฐานคุณภาพมันก็ไม่ได้สูงอยู่แล้ว มันก็ประมาณนี้แหละ แต่มันซูมได้ไกล แต่พอซูมประมาณ สามสิบ เท่าเนี่ย สามสิบ เท่าขึ้นไปอ่ะ มันเริ่มรับไม่ได้แล้วกับคุณภาพภาพที่ได้ เพราะฉะนั้นก็แนะนำที่เต็มที่ สิบ เท่าแล้วกันสำหรับ Periscope การถ่ายในที่แสงน้อยก็ทำได้โอเค ด้วยความที่เซ็นเซอร์มันใหญ่ขึ้นเยอะเนาะ แล้วก็มันสามารถเก็บแสงได้ดีขึ้นอ่ะ มันก็ทำให้ภาพถ่ายตอนกลางคืนอ่ะดูโอเค ดูใช้ได้ เพราะฉะนั้นอ่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่เท่าไหร่ นอกจากภาพนิ่งแล้วอ่ะคราวนี้แทนแถมวิดีโอให้ด้วย ถึงแม้ว่าปกติจะไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอ แต่ว่าการสั่นของ Find X ทู Pro เนี่ยมันดีใช้ได้ดีมากเลยจริงๆ แล้วก็ไฟล์ภาพของวิดีโอเนี่ยมันโอเคมากๆเลย แจ๋วสุดๆ ถึงแม้ว่าจะถ่าย แปด เค ไม่ได้ แต่ว่า สี่ เค ของ OPPO Find X ทู Pro เนี่ยแทนว่ามันเหลือกินเหลือใช้สบายๆ ก็นั่นแหละมี footage ให้ดูแล้วก็มีรูปภาพให้ดู แทนลืมพูดไปในหลายรีวิวแล้วว่าถ้าอยากจะดูภาพเพิ่มเติมอ่ะแนะนำให้เข้าไปในเพจ Rule of TAN บน Facebook จะมีรูปแล้วก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ หรือว่าอาจจะไม่เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือที่เป็นภาพถ่ายเนี่ยเต็มไปหมดเลยก็ฝากทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมฝากกดติดตามด้วย แล้วก็ลำโพง จริงๆแทนไม่อยากรีวิวลำโพงในนี้เลย เพราะว่ามันไม่ได้ฟังของจริงเนาะแต่ว่ามันมีคนขอมานะก็ต้องพูดหน่อย คือแทนว่าลำโพงมันอยู่ในระดับแบบ top top tier เกรดเดียวกับ เอส ยี่สิบ เลย แต่ว่าส่วนตัวแทนคิดว่าของ S Series ใน Samsung เนี่ยยังมีมิติที่ดีกว่า มีรายละเอียดที่ดีกว่า แต่ของ OPPO เนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้าเยอะนะ ต่างกันประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ได้มั้ง สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คือมันน้อยมากจริงๆ แทนคิดว่าลำโพงอ่ะมันพอใช้สำหรับคนทั่วไปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ตัวเนี้ยลำโพงใช้ได้ ลำโพงโอเคเลย ใครซื้อไปฟังเพลงบ่อยๆเนี่ย โอเคเลย
พอเราปรับไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ย สิ่งที่เราคาดหวังจากตัวมือถือเครื่องนี้คือการล็อก frame rate ไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ตลอดเวลา ถ้ากล้องมันโฟกัสนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะโฟกัสให้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าลองดูในเมนูตัวนี้เนี่ย คือ เรื่องไมโครโฟน OPPO Find X ทู Pro เนี่ยมันมีไมโครโฟนที่อัปเกรดขึ้นจากเดิมเยอะ แล้วมันซื้อสิทธิบัตรมาจากโนเกียคือโนเกียไอ โอโซ เนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องเสียงที่มันสุดยอดอยู่แล้ว และ OPPO Find X ทู Pro มันก็อัดเสียงได้สุดยอดจริงๆ จากที่ทุกคนได้ยินไปในตอนแรก และอีกอย่างหนึ่งที่แทนค่อนข้างจะไม่ชอบกับ OPPO Find X ทู Pro คือ Haptic Motor คือ Haptic Motor ใน OPPO Find X ทู Pro เนี่ย มันเป็น Linear Motor เหมือนใน Super Flagship หลายๆตัว แต่ว่าแทนว่า OPPO อ่ะ fine tune ตัว Haptic Motor มาได้หลวมไปหน่อย คือการที่แทนเคยใช้มือถือที่มัน Haptic Motor ดีมากๆมาหลายรุ่นแล้วอ่ะ แล้วมาเจอตัวนี้ที่ฮาร์ดแวร์มีแกน X ใน Linear Motor ที่มันใหญ่ที่สุดก็จริง แต่ว่ามันหลวมมากเวลาแทนพิมพ์คีย์บอร์ด คือเวลา notification เข้าหรือว่าโทรเข้าอะไรพวกเนี้ยนะ มันโอเค มันดีมากเลย แต่ว่าเวลาพิมพ์เนี่ยมันกระป๋องมาก มันไม่ได้กระป๋องมากขนาดนั้นจนกระทั่งเราไปปรับใน Gboard ปรับให้มันสั่นตามที่เราต้องการอ่ะ อันนั้นน่ะกระป๋องจริงๆ เหมือน Xiaomi Mi Note สิบ ที่เคยใช้เลย คือมือถือราคา สี่หมื่น นะ แต่ก็นั่นแหละหวังว่า OPPO อ่ะจะแก้ไขได้ในอนาคต เพราะว่ามันมันอาจจะเป็นเรื่องของการปรับซอฟต์แวร์ด้วยเนาะ แล้วก็เรื่องต่อไปอ่ะคือ ColorOS ColorOS เนี่ยเมื่อก่อนมันเป็น ROM ที่มันรกกว่านี้ แล้วก็มันไม่อัปเดตเลย แต่ว่าแทนได้เครื่องนี้มานะ อัปเดตไปสองรอบละ patch เดือนมีนารอบนึง แล้วก็ patch เดือนเมษารอบนึง คือมันอัปเดตเร็วกว่าบางค่ายที่มีคนบอกว่าอัปเดตเร็วอีกอะโอเคนะ แล้วก็มัน clean up ไปเยอะละ หน้าตามันดูสะอาดขึ้น ดูน่าใช้มากขึ้น แล้วก็ดูแบบ international มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยแทนว่าหลายๆคนที่ไม่เคยไม่ happy กับ OPPO ColorOS เนี่ย น่าจะ happy กับ ColorOS เป็นอย่างดี มันอยู่ตรงกลางระหว่างความเป็น Stock Android กับความรกรุงรังของ ยู ไอ บางตัว เออ เพราะฉะนั้นแทนว่ามันกำลัง balance ในจุดๆนั้นได้ค่อนข้างโอเคละ ขาดการปรับแต่งอีกนิดหน่อยที่ทำให้มันรู้สึกว่ามันรวดเร็วแล้วมันไม่ลีลาแค่นั้นเองสำหรับ ColorOS โอเค พูดรีวิวมาทั้งหมดเนี่ย มันก็ไม่คงไม่ได้แบบน่าสนใจเท่าไหร่ ถ้าเราไม่ได้วิเคราะห์ราคากับเจ้าตัวนี้เนาะ ราคาในเมืองไทยอ่ะเปิดมา สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถามว่าแพงไหม แพงมาก แพงมากเนี่ย ไม่ได้หมายความว่า OPPO OPPO ไทยชาร์จราคาแพงมากนะ แต่ OPPO International อ่ะ ตั้งใจตั้งราคาตัวนี้มาแพงมาก แต่ว่าความแพงมากของมันอ่ะ มันคุ้มที่จะเสียกับตัวทุกอย่างที่มันอยู่ข้างใน OPPO Find X ทู Pro เครื่องเนี่ย ใช้แล้วมัน happy ใช้แล้วมันรู้สึกว่าเนี่ยคือ flagship ตัวที่เหมาะกับเราจริงๆ แทนว่าถ้าเรามีความคิดประมาณนั้นหลังจากเราได้ไปลองเล่นหรือลองใช้มาแล้วเนี่ยแทนคิดว่ามันไม่ได้แพงเลยตัว สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ กับการเลือกมือถือเครื่องหนึ่งที่เราอาจจะใช้สัก สองถึงสาม ปี ถ้าเราหารเป็น cost ต่อวันเนี่ย สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ มันก็ไม่เท่าไหร่ ด้วยความเป็นจริงแล้วอะในตลาด Smartphone ณ ปัจจุบันเนี่ย ห้าจี มันทำให้ราคาของมือถือแพงขึ้นด้วยต้นทุนที่มันใช้ Snapdragon แปดหกห้า ที่มันบังคับซื้อคู่กับโมเด็ม เอ็กซ์ ห้าสิบห้า ของ Qualcomm เนี่ย มันทำให้ราคามือถือ ห้าจี อ่ะยังไงก็ต้องแพงขึ้นอยู่ละ เพราะฉะนั้นแทนมองว่ามันไม่ได้แปลกเลยที่มันจะ price ออกมาเท่าเนี่ย แล้วก็สเปคมันนะเต็มกว่าคู่แข่งที่ขายในบ้านเราในตอนนี้ รอม ห้าร้อยสิบสอง น่าจะเป็นค่ายเดียวแล้วมั้งที่มีขายตอนนี้ในบ้านเรา ก็นั่นแหละแทนว่าเรื่องราคาเนี่ยมันนานาจิตตังเนาะ มันอยู่ที่เรื่องทุนของเราด้วยว่าเรามีทุนทรัพย์ในการซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องนึงราคาเท่าไหร่ แต่แทนมองว่ามันออกจะแพงไปนิดนึงนะ สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าเรามองในสถานการณ์โดยรวมเนี่ยในบ้านเรา แล้วก็ในตลาด Smartphone เนี่ย แทนคิดว่า สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ มันยังพอคุยกันได้อยู่อะ แทนแนะนำให้ไปหาโปรโมชั่นตามโอเปอเรเตอร์นะ หรือไม่ก็รออีกสักห้าเดือนเนี่ยอาจจะราคาลดลงมาในถึงราคาที่มันค่อนข้างคุยกันได้ง่ายกว่าตอนนี้ แต่ไม่ใช่ว่า OPPO Find X two Pro เครื่องนี้ดีไม่สมราคา สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ นะ แทนว่ามันดีสมราคาเลยล่ะ แล้วก็ดีเผลอๆจะดีกว่าบางรุ่นที่ราคามันใกล้เคียงกันซะอีกนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกัน เพราะว่าการเลือกมือถือรุ่นหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้เลือกแค่ว่าราคาถูกกว่าสเปคดีกว่าอะไรประมาณนี้มันเลือกที่ โอ เอส ด้วยเลือกหลายๆอย่างอะเลือกที่หน้าตาของ ROM เลือกที่อะไรพวกนี้แทนอยากให้ concern ตรงจุดอื่นมากกว่าที่จะดูราคากับสเปคหน้ากระดาษ เราไม่ได้ลองเอาไปใช้แล้วเราเลือกเลย นั่นแหละคือคำแนะนำจากแทน แล้วก็วันเนี้ยก็มารีวิวประมาณนี้แหละ ก็จบประมาณนี้เนาะสำหรับรีวิว OPPO Find X two Pro มือถือที่แทนรู้สึกว่ามันแพงและมันคุ้มกับความแพงในระดับหนึ่งเลย นั่นแหละ ประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าใครดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วย แล้วก็จะได้มาพบกันในคลิปหน้านะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเร็วๆเนี่ยจะมีคลิปออกมาอีกเยอะมากเลย แล้วก็ไว้พบกันใหม่คราวหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ